สิ่งที่ผู้หญิงห้ามทำเมื่อเจอผู้ชายนอกใจครับเมื่อความทรงจำดีๆที่เคยมีด้วยกันเหมือนถูกลากไปเหยียบย่ำต่อหน้าอย่างไม่ใยดี ทุกคำสัญญากลายเป็นเศษกระจกที่คอยบาดทิ่มแทงใจ ความเจ็บปวดนั้นมันไม่ได้อยู่แค่ในหัวใจ แต่มันซึมลึกลงไปยังจิตใต้สำนึก คุณเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ฉันไม่ดีตรงไหน ทั้งที่ความจริงแล้วการนอกใจของเขานั้น เป็นการเลือกของเขาเองไม่ใช่การถูกตัดสินคุณค่าในตัวคุณเลยนะครับ เมื่อเราถูกนอกใจสมองส่วนอะมิกดาลาจะส่งสัญญาณเตือนภัยแรงจนคุณรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังล่มสลาย ระบบป้องกันตัวเองในจิตใจจะเริ่มทำงาน นั่นจึงทำให้บางครั้งคุณอาจพยายามหลอกตัวเอง หรือทำสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าจะทำแค่เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด แต่คุณรู้ไหมครับว่านั่นคือกับดักที่คุณวางเอาไว้เพื่อทำร้ายตัวเอง ยิ่งกว่าความเจ็บปวดที่เขาทำร้ายเลยนะครับ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์คุณค่าตัวเองกับใคร ที่ไม่แม้แต่จะมีจิตสำนึกของความเป็นคนดีคุณไม่ต้องยอมทำตัวให้เล็กลงเพื่อรักษาคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ถ้าวันนี้คุณกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความทรยศ หยุดพฤติกรรมที่ไม่รักตัวเองหายใจลึกๆแล้วมองหน้าตัวเองในกระจกคุณคือคนเดียวที่มีสิทธิปกป้องคุณค่าในตัวเอง อย่าให้ความทรยศของใครมาเขียนนิยามชีวิตคุณใหม่ หากวันนี้คุณกำลังยืนอยู่กลางซากหัวใจที่แตกละเอียด ฟังให้ดีคุณอาจคิดว่าคุณแตกสลายหมดสิ้นแล้วทุกอย่างครับเวลาที่คุณผู้หญิงถูกผู้ชายนอกใจ ทั้งๆที่คุณเป็นผู้หญิงที่ดีซื่อสัตย์รักครอบครัวมันไม่ยุติธรรมเลยใช่ไหมที่ต้องมาพบเจอกับเรื่องราวบ้านแตกแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่าโทษตัวเอง ข้อ 2 อย่าวิ่งตามเอาเขากลับมาเด็ดขาด เวลาคุณวิ่งตามมันยิ่งทำให้สมองของเขาไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดมันกลับไปกระตุ้นโดปามีนส่วนขององค์การรู้สึกได้รับรางวัลของเขาผู้ชายที่หลงตัวเองเขารู้สึกว่ายิ่งคุณคอยวิ่งไล่ตามเขาเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเขามีความสำคัญแสดงว่าคุณไม่มีทางเลือกคุณจะต้องยอมให้อภัยที่เขาทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกการร้องขอให้เขากลับมาไม่ใช่ความรักแต่มันคือการโยนรีโมทการควบคุมอำนาจให้คนที่หักหลังคุณอะมิกดาลาความกลัววิตกกังวลในสมองจะตีสัญญาณว่าคุณคือเหยื่อทันที การที่คุณยอมเป็นเหยื่อเป็นผู้ถูกทำร้ายซ้ำๆคุณรู้สึกอย่างไร กล้าให้เขาเหยียบย่ำหัวใจมันคือการตัดสินใจของตัวเองล้วนๆนะครับ คุณคือผู้หญิงที่มีศักดิ์ศรีและมีทางเลือก คุณคือคนที่คุมอำนาจการมีชีวิตที่ถูกต้องด้วยตัวคุณเอง จงอย่ายอมให้เขาควบคุมเกมเพราะฉะนั้นอย่าวิ่งตามเอาเขากลับคืนมาเด็ดขาด